30 มกราคม พุทธศักราช 2549 กัมพูชาได้ยื่นเอกสารต่อศูนย์มรดกโลกอีกครั้งหนึ่งและเสนอให้ที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยที่ 31 พิจารณาในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2550 ที่เมืองไครสต์เชิร์ชประเทศนิวซีแลนด์ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2550 ไทยยื่นบันทึกช่วยจำให้แก่เอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยเพื่อคัดค้านการขึ้นทะเบียนมรดกโลกทั้งนี้ได้ส่งสำนวนให้ประธานคณะกรรมการมรดกโลกทราบและพิจารณาด้วย มติคณะกรรมการมรดกโลกครั้งที่ 31 วันที่ 31 มิถุนายน พุทธศักราช 2550 ให้เลื่อนการพิจารณาการขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารของกัมพูชาออกไปก่อน มีนาคม พุทธศักราช 2551 นายสมัครสุนทรเวช นายกรัฐมนตรีของไทยได้ยืนยันกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในระหว่างการเยือนประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการว่าไทยไม่ขัดขวางการเสนอขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกของกัมพูชา ทั้งนี้กัมพูชาได้เสนอร่างแถลงการร่วมให้ไทยพิจารณา ซึ่งระบุว่า ไทยสนับสนุนการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกและกำหนดพื้นที่อนุรักษ์ตามที่ปรากฏในแผนที่แนบท้ายเอกสาร 22-23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2551 นายนพดล ปัทมะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยเข้าหารือกับนายซกอัน รองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่สำนักงานใหญ่ยูเนสโกกรุงปารีสเพื่อหาข้อยุติก่อนการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยที่ 32 ที่เมืองควีเบกประเทศแคนาดา 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2551 คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างคำแถลงการร่วมไทยกัมพูชาและยูเนสโกหรือ Joint Communique เกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารรวมทั้งแผนผังที่กัมพูชาส่งให้ไทยก่อนเสนอยูเนสโก 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2551 นายนพดล ปัทมะ ลงนามในคำแถลงการร่วมไทยกัมพูชาและยูเนสโก ว่าโดยการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก
7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2551 คณะกรรมการมรดกโลกมีมติให้ปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกของกัมพูชาฝ่ายเดียว เพียงแต่มติยังไม่สมบูรณ์จนกว่ากัมพูชาจะส่งแผนบริหารจัดการและเอกสารประกอบให้ครบภายในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2552 ตั้งแต่มีการประกาศกฤษฎีกาให้ป่าเขาพระวิหารเป็นอุทยานแห่งชาติในปีพุทธศักราช 2541 จากนั้นเป็นต้นมาก็เริ่มมีการรุกล้ำเข้ามาตั้งรกรากในดินแดนไทยของชาวกัมพูชามาโดยตลอด จนกระทั่งมีมติให้ปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก ยิ่งทำให้ประชาชนกัมพูชาบุกรุกเข้ามาปลูกบ้านเรือนทั้งๆที่เป็นดินแดนของไทย ประเทศไทยยังคงยึดหลักสันปันน้ำในการแบ่งเขตแดนกับกัมพูชามาโดยตลอด ดังนั้นพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรเป็นดินแดนของไทยอย่างสมบูรณ์ อีกทั้งยังอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ชุมชนวัดหรือสิ่งปลูกสร้างใดๆไม่สามารถมีได้ เป็นหน้าที่ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะต้องผลักดันออกไป ในทุกๆการดำเนินการใดๆของไทยหลังจากมีคำพิพากษาของศาลโลกแล้ว เป็นเวลากว่า 47 ปี ประเทศกัมพูชาไม่เคยคัดค้านหรือมีข้อโต้แย้งใดกับประเทศไทย เท่ากับว่ากัมพูชายอมรับในอธิปไตยเหนือดินแดนเขาพระวิหารว่าเป็นของประเทศไทย รวมถึงคำพิพากษาของศาลโลกได้พิพากษาให้กัมพูชาเฉพาะตัวปราสาทเท่านั้น ดังนั้นพื้นที่ทั้งหมดยังคงเป็นของประเทศไทย
แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็นของเราชาติไทย เลือดไทยไหล ล้มลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรี คนไทย ต้องมีวันสักวันให้ไทยล้างใจ อัปรี แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา อยู่ดี ที่ใด ต้องเป็นของไทย อยู่ดี ถูกเชือดเฉือนไป วันใด เราย่อมหวั่นไหว ชีวิต ปัทภีแหลมทองช่วยกันคุ้มครองป้องกัน แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็นของเราชาติไทย เลือดไทยไหล ลมลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรี คนไทย ต้องมี วันสักวันให้ไทยล้างใจ อัปรี แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเราอยู่ดี ที่ใด ต้องเป็นของไทย อยู่ดี ถูกเชื่อเฉือนไป วันใด เราย่อมหวั่นไหว ชีวิต ปัทภีแหลมทองช่วยกันคุ้มครองป้องกัน สักวันต้องคืนกลับมา มั่นใจเถิดหนอ ขอพลีชีวารักษาชาติไทย ชาติไทยคู่ฟ้า เลือดทา แผ่นดิน